ฉีดไหมน้ำ รักษาหลุมสิวรูขุมขนกว้างผิวเรียบเนียนอิ่มฟูฉ่ำวาวผิวกระจก มั่ว โอ้ยโฆษณาเดี๋ยวนี้ของไหมน้ำเนี่ยนะคะ มั่วซั่วไปหมดเลยค่ะ คือไอสิ่งที่ดิมพูดมาทั้งหมดในต้นประโยคนี้นะคะ มันคืองานหน้าที่ของ Skin Resurfacing ทั้งหมดค่ะ ไม่ใช่ไหมน้ำเลย คือไหมน้ำอ่ะ เธออยู่ใต้ชั้นผิวหนังอ่ะ เพื่อสร้างความ volumize นะคะ สร้างปริมาตรความหนาตัวของผิวเฉยๆ เธออย่ามั่วเป็น สามสิบ บาทรักษาทุกโรคสิจ๊ะ <laughs> ฉีดก็ลึก เอาอะไรมาเปลี่ยนแปลง surface พื้นผิวสัมผัสด้านบนได้ก่อน คือเรื่องนี้นะคะดรีมว่าเราโทษบริษัทยาไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าบริษัทยาเนี่ยนะคะ เวลาเขาจัดงานสัมมนางานประชุมวิชาการเนี่ย แล้วก็จัดให้มีการ demonstration hand on ให้คุณหมอนะคะ มาพัฒนาเทคนิคฝีมือในการฉีดอ่ะเขาก็อธิบายสรรพคุณไปตามตรงนั่นแหละค่ะว่าเขาเป็นอะไรนะคะ ซึ่งหลายๆคนค่ะก็คงจะได้ฟังคลิปหรือไม่ได้ฟัง
พี่ดิมสาธยายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของไหมน้ำเนี่ยแหละค่ะทำมาหลายซีรีส์มากเลยนะคะ ถ้าเกิดใครได้ฟังแล้วก็จะรู้แล้วค่ะว่าไหมน้ำมันคืออะไรแต่ถ้าไม่ได้ฟังอ่ะดิมก็ต้องมา repeat อีกรอบเนี่ยเพราะว่าไม่รู้ว่าคนที่เปิดมาคลิปนี้นะคะ เปิดมาคลิปแรกหรือเปล่าค่ะอ่ะเล่าคร่าวๆค่ะว่า
ไหมน้ำนะคะ มันก็คือพลาสติกค่ะ ที่เราเรียกว่า biodegradable polymer นะคะ ก็คือพลาสติกที่ย่อยสลายได้ค่ะ ซึ่งมันจะทำตัวไปเป็น foreign body นะคะ หรือว่าสิ่งแปลกปลอมชั่วขณะหนึ่งค่ะ จะไม่อยู่กับเราถาวรนะคะ อยู่ในเนื้อเยื่อที่คุณหมอเขาวางฉีดเอาไว้ค่ะ ซึ่งการฉีดนะคะ เทคนิคที่ฉีดเนี่ย เราก็จะต้องวางไว้ subdermal เป็นต้นไปค่ะ คือลงลึกเข้าไปข้างล่างอะค่ะ จะมาไว้ตื้นๆบนผิวไม่ได้ เพราะว่าดีมเคยทำคลิป granuloma ไปแล้วนะคะ เออ ใครวางตื้นอะระวังนะคะ ตุ่มแบบเนี้ยไม่มีทางหายค่ะ ไม่มีวันหายนะคะ เป็นตุ่มแบบนี้ถาวรไปเลยค่ะ ทีเนี้ยเราเอ่อวางไว้ทำไมนะคะ ใน subdermal หรือว่าชั้นใต้ผิวหนังค่ะ เราวางเอาไว้เพื่อที่เราจะสร้าง scaffold ค่ะ ก็คือนั่งร้านนะคะ เจ้านั่งร้านตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ค่ะ ชักจูง ชักนำนะคะ กวักมือเรียกค่ะ ให้เจ้า stem cell ค่ะ หรือว่าเซลล์ต้นกำเนิดในร่างกายของเรานะคะ โดยเฉพาะเป็นเซลล์สเต็มเซลล์ progenitor ของไฟโบบลาสนี่แหละค่ะ จะวิ่งเข้ามากรูกันตรงนี่นะคะ นั่งร้านของเรานี่แหละค่ะ หรือว่า scaffold นะคะ ที่สร้างด้วยน้องพลาสติกนี่แหละ พอมาปั๊บแล้วไงค่ะ มาเกาะค่ะ เกาะเสร็จปั๊บก็คือสร้างค่ะ สร้างไอ้กลุ่มโปรตีนนะคะ ที่เรียกว่าเป็น supportive system ค่ะ ก็คือกลุ่มคอลลาเจนนะอะอิลาสตินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะพยุงโครงสร้างผิวตรงนั้นนะคะ ให้มันหนาตัวขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าใครเคยฟังคลิปดีมบ่อยๆนะคะดีมก็จะบอกว่า เอ๊ะทำไมบางคนเขาบอกว่า เฮ้ย อย่าไปฉีดไหมน้ำ เดี๋ยวมันกลายไปเป็นพังผืดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บางคนก็บอกมันกระตุ้นคอลลาเจนค่ะคุณลูกค้า เออ แล้วตกลงหนูต้องเชื่อใครคะดีมจะบอกเสมอนะคะว่าพังผืดหรือคอลลาเจนนะคะ ตัวเดียวกันเลยค่ะ มันคือ supportive protein ตัวเดียวกันนะคะ แต่ความต่างของมันก็คือในคำนิยามของหมอดรีมนะดรีมจะมองว่า ถ้าเราพูดถึงแบบการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ เราจะมองว่าเออมันเป็นคอลลาเจนที่มันเรียงตัวเป็นระเบียบสวยงาม แต่ถ้าเราพูดถึงว่าพังผืดนะคะเราจะหมายความว่ามันเป็นคอลลาเจนที่เรียงตัวแบบขยุกขยิกนะคะขยุกขยิกเรียงตัวไม่เป็นระเบียบไม่สวยนะคะทำให้มันหนาตัวแบบนี้ดรีมก็มักจะบอกเสมอว่าคุณจะเรียกอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับความถนัดปากของคุณนะคะ ว่าคุณอยากจะเรียกน้องว่าอะไรดีนะคะ เพราะมันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละค่ะ เพราะอะไรทำไมดรีมถึงคิดว่าพฤติกรรมของน้องไหมน้ำนะคะ ที่ทำอะไรกับหนังหน้าเราตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับงาน surfacing อ่ะก็คืองานเกี่ยวกับพื้นผิวสัมผัสด้านบนเลย ซึ่งปัญหาทั้งหมดที่ดรีมพูดมาต้นคลิปนะคะ ก็คือพวกหลุมสิว ผิวเรียบเนียน รูขุมขนกว้าง อะไรพวกนี้นะคะ มันเป็นงาน surface ทั้งหมดเลยค่ะ มันอยู่ที่บนพื้นผิวทั้งหมดเลยนะคะ แต่แล้วค่ะ ถ้าคุณเข้าใจประโยคที่ดรีมเล่าให้ฟังว่าน้องไหมน้ำเมื่อฉีดไปแล้วมันทำอะไรกับหนังหน้าเราเนี่ยนะคะ คุณจะ get ค่ะว่า อ๋อ เอานี่คือผิวของเรา surface ด้านบนใช่ไหมคะ ที่มันขยิบขยิกอะไหมน้ำเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ คือเอ่อแต่ว่าปัญหาเราเนี่ยที่มันอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ ไหมน้ำมันไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลยค่ะ คือไหมน้ำมันอยู่ตรงนี้นะคะ ให้คอลลาเจนนะคะ อิลาสตินมาพันอยู่ตรงนี้ แต่ไอ้ตรงนี้มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหลุมสิว รูขุมขนกว้างผิวไม่เรียบเนียนนะคะ เนื้อสัมผัสไม่เนียนนุ่มหรืออะไรยังไงนะคะดรีมมองว่ามันไม่ใช่งานของน้องไหมน้ำที่อยู่ข้างล่างเลยค่ะ แต่แล้วทำไมทำไมเราเห็นโฆษณาค่ะ โฆษณาตามคลินิกนะคะ ต่างๆนานาเนี่ย เออเขาก็แบบว่าพูดสรรพคุณเวอร์วังเหมือน สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเลยนะคะเออเอาทุกอย่างเลยอะก็เขาโกหกไง แรงมากมายเอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวดรีมจะขอตีแผ่นะคะ เบื้องลึกเบื้องหลังของการตลาดวงการยา แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางความงาม รวมไปถึงเครื่องมือแพทย์ทางความงามด้วยนะคะ
คำคำหนึ่งนะคะ ประโยคนึงเนี่ยที่ดรีมชื่นชอบมากเลยค่ะดรีมไปงานสัมมนามานะคะ แล้วก็อาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ ท่านได้พูดประโยคนี้ค่ะ เจ๋งมากเลยฟังให้ดีนะ
Impact มักเกิดจากการ overclaim ค่ะ Impact มันคือสิ่งที่มันเป็นกระแสเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเนี่ยนะคะ มันเนี่ยมักจะเกิดมาจากการโอ้อวดสรรพคุณอ้างเกินความจริงค่ะ เฮ้ย มันกินใจมากๆเลยค่ะ ถ้าเราจะสังเกตเห็นนะคะว่าไตรมาสแรกเนี่ยเวลาที่เรานะคะมียาหรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆเข้ามาใช้กันเนี่ยนะคะ โอ้โห คลินิกต่างๆค่ะ หรือว่าเอ่อบริษัทต่างๆเนี่ยนะคะเขาก็พยายามจะโฆษณาสรรพคุณแบบอย่างเงี้ยเหมือนที่ดีบอกอะสามสิบบาทรักษาทุกโรคอะคือกวาดไปหมดเลยนะคะ ว่ามันรักษาได้ทุกอย่างอะแต่พอมันถึงไตรมาสที่สองมันจะเริ่มซาซาลงค่ะ พอไตรมาสที่สามเออมันก็เริ่มแบบ คนไม่ค่อยเห่อกันแล้วอะค่ะ เพราะว่ารู้ความจริงว่า เอ้า มันไม่ได้รักษาทุกโรคนี่ ทำไมเขาต้องโฆษณายาใหม่นะคะ หรือว่าเครื่องมือแพทย์ตัวใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆนะคะ ให้มันเปรี้ยงไปเลยค่ะ ในช่วงไตรมาสแรก เพราะว่าโฆษณาแบบ overclaim ค่ะ อวดอ้างสรรพคุณเกินจริงไปหมดเลยนะคะ ครอบจักรวาลล้านแปดค่ะ เพราะว่า เงินค่ะ เงินของคนเราอะคนซื้อนะ มันมีอยู่จำกัดค่ะ แต่ ยาเอ่ยเครื่องมือเอ่ยนะคะ ผลิตภัณฑ์เอ่ยโอ้โห มันเป็นทะเลแดงเดือดมากเลยค่ะ ออกมานะคะ ออกแล้วออกอีกออกแล้วออกอีกเนี่ยอย่างตอนเนี้ยนะคะ คือก็มีคนถามชื่อยี่ห้อ Dream เนี่ยที่เป็นตัวไหมน้ำเนี่ยเยอะมากเลยค่ะยังไงก็แล้วแต่ค่ะ มันเหมือนแฟบอะค่ะลูกคือผงซักฟอกอะนะคะ คือยังไงมันก็ต้องซักผ้าได้อะค่ะ ไม่ว่ามันจะเป็นอยู่ในชื่อของยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่มันก็ยังคงเป็นผงซักฟอกอยู่ค่ะ และมันก็จะมีมาเยอะกว่านี้อีกด้วยซ้ำนะคะ เพราะการแข่งขันทางการตลาดค่ะที่ทำให้แต่ละบริษัทนำเข้ายานะคะเขาก็พยายามอะค่ะ ตัวไหนมันผ่านออ ยอแล้วเขาก็พยายามนะคะ ขาโถมกระหน่ำแล้วก็ตีแบรนด์ มาใหม่ให้เราได้ช้อปปิ้งกันนะคะ ซึ่งเราก็เลยจะแบบเอ้ามาใหม่อีกแล้วมันคืออะไรมาใหม่อีกแล้วมันคืออะไร แต่เราพอไปพลิกดูนะคะ search ดูเอาชื่อสามัญมันก็คือ พี แอล แอล เอ ก็พลาสติกที่หมอดรีมพูด ก็คือไหมน้ำเหมือนที่ดรีมพูดนั่นแหละค่ะจำไว้นะคะดรีมบอกว่าเงินซื้อของคนเรามีอยู่จำกัดกระจึ๋งเดียวค่ะ แต่ว่าผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เราให้เราช้อปปิ้งเนี่ย โอ้โห มีมากมายเป็นเดือดดาล เป็นทะเลแดงเดือดกันเลยค่ะ มันก็แปลว่าถ้าเราเอาเศรษฐศาสตร์มาพูดนะคะ ก็คือ supply มันมากกว่า demanding ค่ะ อุปทานมันมากกว่าอุปสงค์ ของที่มันจะขาย คนขายอ่ะอยากขายของอ่ะมันมีมากกว่าคนที่อยากจะซื้อยังไงล่ะคะ ดังนั้นค่ะแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็ต้องไม่ได้แค่เฉพาะไหมน้ำนะ คืออะทุกอย่างนะคะดิมพูดรวมๆคือทุกอย่าง แต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็เลยจะต้องไตรมาสแรกอะค่ะ เอาให้มันเปรี้ยงๆมาเลยสร้าง Impact ไปเลยนะคะ พูดสารพัดอย่างอะให้ผู้ซื้อเนี่ยเกิดความอยากค่ะอยากที่จะทำเพราะเราจะรู้สึกว่าโอ้โหมันคุ้มมากเลยนะสรรพคุณเนี่ยยาวเป็นไปถึงดาวลูกไก่เลยอะค่ะ มันน่าซื้อจริงๆ มันดีกว่าเดิม มันดีกว่ายี่ห้อคู่แข่งนะคะ มันดีกว่าอย่างนู่นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ เนี่ย
เขาก็เลยต้องโฆษณาค่ะว่าสินค้าของฉันดีที่สุด แก้ได้ทุกอย่างสารพัดอย่าง ซื้อฉันสิ คุ้ม
แล้วพอผ่านไปไตรมาสที่สองนะคะ คนไข้จริงนะคะ นี่ก็คือเฟสสี่ไงที่ดรีมบอกนะคะ ในการทดลองงานวิจัยก็คือลงสู่ตลาดจริงเนี่ย คนไข้จริง หมอจริง ทำคนไข้ที่ซื้อจริงๆนี่แหละนะคะ เริ่มเยอะมากขึ้นค่ะจำนวนเริ่มเยอะมากขึ้น เราก็เริ่มรู้ความจริงไงว่า เอ๊ะ เออ มันดีแค่เฉพาะอย่างนะ แต่ว่ามันไม่ได้ดีครอบจักรวาลเหมือนตอนที่น้องเซลล์ขายเราเลยอะ
เฮ้ย ไม่ตรงปก ไม่เหมือนที่คุยกันเอาไว้เลย
ดังนั้นนะคะ เมื่อเรารู้ความจริงกระแสมันก็เลยเริ่มซาซาลงไปอะค่ะ และก็ถึงเวลาที่เรานะคะดาวบรรดาการตลาดทางความงามก็จะต้องไปปั้นสินค้าตัวใหม่เป็นดาวดวงใหม่ขึ้นค่ะ แล้วก็ดาวดวงเก่านะคะ ก็จะตกกระป๋องลงไป เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ
ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าใครคนไหนที่ขายไหมน้ำอยู่นะคะแล้วเผลอมาฟังคลิปหมอดรีมเนี่ยดรีมก็ไม่อยากให้คุณโกรธนะคะเพราะว่าวัตถุประสงค์ที่ดรีมพูดเนี่ยดรีมไม่ได้โจมตีน้องไหมน้ำแต่ดรีมอยากจะบอกค่ะว่า ไม่ว่าเฉพาะไหมน้ำนะคือทุกอย่างอะค่ะ
โฆษณาแบบตรงไปตรงมาค่ะ ก็คือน้องทำอะไรได้บ้าง น้องดีด้านไหนนะคะ ก็อวยไปด้านนั้นค่ะ คือเราไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าสร้างนะคะสรรพคุณนะคะ หว่านล้อมแหนะคะ ยาวไปถึงดาวลุงไก่นะคะ เพื่อที่จะให้คนไข้เขาสับสนนะคะ แล้วก็เกิดการเข้าใจผิดว่ามันรักษาได้ทุกอย่างเลย เออ แบบนี้นะคะ ซึ่งมันไม่เป็นผลดีกับผู้บริโภคไง แล้วมันก็ไม่เป็นผลดีกับตัวเราเองผู้ขายด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องมานั่งอธิบายปากเปียกปากแฉะหลังที่คนไข้มายืนเท้าสะเอวว่า เอ้า ไม่เหมือนที่คุยกันเอาไว้เลย เออ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ เราก็ควรที่จะไม่ overclaim ตั้งแต่แรกค่ะ ทีเนี้ยแล้วในบทบาทของผู้บริโภคล่ะ เออ ถ้าเราจะเลือกไหมน้ำนะคะ เราควรจะเลือกเพราะอะไรกันจริงๆเนี่ยนะคะ เพราะว่าหมอดรีมก็บอกไปแล้วว่าไองานหลุมสิวนะคะ ผิวเรียบเนียน รูขุมขนกว้างอะไรพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องของไหมน้ำเลยค่ะ อันนี้มันเป็นงานของพวกกลุ่ม resurfacing skin นะคะ ซึ่ง resurfacing skin คืออะไรค่ะ ก็คือมันคือการที่ว่าเราอะค่ะ ปูผิวใหม่ด้วยการใช้เครื่องมือแพทย์นะคะ ที่ทำให้เกิดแผลละเอียดเล็กๆค่ะ ที่เรียกว่าเป็น microdermal wound นะคะ ก็คือแผลถลอกอะบนผิวค่ะ ซึ่งแผลถลอกตรงนี้นะคะ มันก็จะต้องมีความเรียงระเบียบเป็นสวยงามอะเพื่อที่จะเนื้อใหม่ที่เราจะงอกนะคะ มันจะได้สวยงามตามบาดแผลค่ะ โดยที่หมอดรีมนะคะ tie-in นิดนึง หมอดรีมใช้เป็น Venus Viva นะคะ ก็คือเป็น Nano Fractional Radio Frequency ค่ะ อันเนี้ยนะคะดรีมก็เลือกพลังงานนาโน เพราะว่าดรีมมองว่ามันเป็นเครื่อง Skin Resurfacing ที่ อ่ะหมายถึงก็ต้องอวยนะคะ โอ้ดีว่ามันดีที่สุดอะค่ะในยุคนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่ทำให้เกิดแผลแบบไม่มากเกินไปจนเยินอะเออจนแผลไม่สวยแล้วผิวที่เราเกิดมาก็ไม่สวยตามบาดแผล แล้วมันก็มีติน้อยเกินไปจนแบบว่าหมอนี่ทำแล้วเหรอเหมือนไม่ได้ทำเลย เออนะคะดีว่ามันกำลังดีไงคะก็เลยเลือกใช้ Venus Viva ค่ะเนาะถ้าเกิดว่าเราอ่ะต้องการจะสร้างเอ่อผิวที่มันเรียบเนียนนะคะเราจะต้องใช้ไอ้พวก resurfacing device อะพฤติกรรมไอ้เครื่องพวกอย่างเงี้ยตามที่หมอดรีมบอกนะคะ และก็ Dream ก็จะเสริมนะคะ เพราะด้วยความที่ว่าคลินิกของเราค่ะ ชอบเหลือเกินหมอดรีมชอบมากเลยนะคะ กับ regenerative medicine ค่ะ คือเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ Dream ได้ใช้ biomedical technology เทคโนโลยีชีวภาพนะคะ ที่ได้จากเซลล์ต้นกำเนิดแล้วก็ Product ผลิตภัณฑ์ของพวกเขาค่ะ เอามาใช้กระตุ้นเซลล์นะ ในแต่ละครั้งที่เราสร้างแผลขึ้นมาค่ะ ก็กระตุ้นให้เซลล์ของสเต็มเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะ โดยการใช้กลุ่มพวกนี้แหละค่ะ และถ้าเป็นคนหลุมสิวล่ะเออนะคะ ใน Dream Scar Program ดรีมก็จะเพิ่มอีกเทคนิคนี้ขึ้นมาด้วยค่ะ คือคนเป็นหลุมสิวมันจะต้องลำบากกว่าคนที่แบบเอออยากรูขุมขนแคบลงอยากผิวเรียบเนียนผิวกระจกอะไรอย่างนี้หน่อยนะ เพราะว่าคุณเนื้อแหว่งไงพอเนื้อแหว่งอ่ะมันบิดอย่างนี้ใช่ไหมคะดรีมก็เลยจะต้องใส่ การทำศัลยกรรมเล็กค่ะ ที่ดรีมตั้งชื่อว่า Dream Scar Revision นะคะ ตกแต่งแผลและตัดพังผืดที่อยู่ใต้ล่างนะคะ แบบหลุมต่อหลุมเลยค่ะทำมันไป สามสี่ ชั่วโมงก็นั่งทำมันไปทุกหลุมแบบนั้นแหละค่ะ และนี่ทั้งหมดนะคะก็คือเทคนิคค่ะที่ดรีมคิดว่ามันจำเป็นจะต้องใช้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสภาพผิวด้านบนนะคะ เรื่องปัญหาของ texture ผิวที่ไม่เรียบเนียนนะคะ แล้วก็ลงไปถึงความ firmness ด้วยค่ะ ความ elasticity ของผิวนะคะ ก็คือความยืดหยุ่นความแน่นตัวของผิวค่ะ เนี่ยมันต้องทำอะไรแบบเกี่ยวกับ resurfacing เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ใช้ biomedical technology นะคะ แต่เอ้า แล้วไหมน้ำล่ะ มันได้อะไรอะค่ะ คือมันได้ที่ดรีมบอกไปแล้วนะคะว่าถ้าคุณเลือกไหมน้ำนะคะ มันก็จะได้ความ volumization ค่ะ ก็คือความหนาตัว ความเติมเต็มนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าไหมน้ำค่ะที่วางตัวเป็น scaffold นะคะ ให้เซลล์เรามาเกาะ แล้วก็สร้างคอลลาเจน แล้วก็อีลาสตินนะคะ พันชุบๆๆเข้าไปอย่างนี้เนี่ยนะคะ พฤติกรรมนี้ค่ะ น้องก็ยังถูกจัดนะคะว่าอยู่ในหมวดหมู่ของการฉีดฟิลเลอร์ค่ะ ก็คือสารเติมเต็มค่ะ แต่ว่าน้องจะไม่ใช่สารเติมเต็มที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ ที่เราใช้กันมาอย่างยาวนานในประเทศไทยค่ะ สิบยี่สิบ ปีที่มันผลิตมาจากไฮยาน่ะ hyaluronic acid ค่ะ ไอ้พวกนั้นเนี่ยมันเป็นกลุ่มฟิลเลอร์แบบสลายได้ temporary filler นะคะ แต่ว่าฟิลเลอร์แบบไหมน้ำนะคะ ที่เป็น biodegradable polymer นะคะ เป็นพลาสติกที่ย่อยสลายได้เนี่ย มันถูกจัดไปเป็น semi permanent filler ค่ะ ก็คือหมวดหมู่ของฟิลเลอร์กึ่งถาวร มีส่วนหนึ่งสลายไปได้ ส่วนหนึ่งสลายไม่ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณนะคะ ฟังแล้วเนี่ย คุณจะ get นะคะว่าต่อให้นะคะเขาคนขายเขาอยากจะโฆษณาขายอะไรเราครอบจักรวาลค่ะ คุณท่องไว้เลยค่ะ ถ้ามียี่ห้ออะไรมาใหม่ๆเป็นยาฉีดนะคะ แล้วคุณก็เปิด Google Search ไป what is ไอเนี้ยนะคะ แล้วคุณก็เจอคำว่า อ๋อ มันคือ พี แอล แอล เอ มันคือ พี ซี แอล มันคือ พี ดี โอ เนี่ยแหละค่ะ มันก็คือไหมน้ำเนี่ยแหละ แล้วมันก็จะทำตัวนะคะ พฤติกรรมเหมือนที่ Dream เล่าให้ฟังที่เป็น scaffold เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งมันจะทำให้ผิวของเรามันหนาตัวขึ้นค่ะ ที่อยู่ชั้นใต้ล่างนะคะ ส่วนด้านบนค่ะ มันไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลย ในเมื่อการ overclaim นะคะ มันมีมากเพื่อเราสร้าง impact นะคะ เหมือนตามที่ประโยคที่อาจารย์ได้สอน Dream เอาไว้นะคะ ดังนั้นตัวผู้บริโภคอย่างเราเองนี่แหละค่ะ เจ้าของเงินนี่นะคะ เราเลยจำเป็นที่จะต้องศึกษาหาความรู้ค่ะ ว่าอะไรเป็นอะไรด้วยตัวเอง <laughs> นะคะ เราจะได้ไม่ต้องสับสนกับคำโฆษณาครอบจักรวาลร้อยพันแปดอย่างที่เขาบอกเราค่ะ ทำยังไงล่ะ อ่ะก็ติดตามสิคะ ช่อง Doctor DayDreamer ค่ะ เราก็จะทำการเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ดรีมก็จะพยายามนะคะ หาข้อมูลความรู้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมทางความงามนะคะ มาอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนรู้ตามไปกับดรีมค่ะ แล้วก็จะเอามาวิเคราะห์นะคะ ให้ทุกคนได้ฟังกันแบบคลิปยาวๆแบบนี้แหละค่ะ ติดตามกันนะคะ